หุ้นปันผลสูง 7-8% หุ้นปันผลที่พูดถึงนี้ก็คือ Tisco ค่ะ เป็นหนึ่งในไม่กี่ตัวนะคะ ที่สามารถจ่ายปันผลในระดับสูงนี้ได้ถึง 7-8% ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะซื้อเราควรจะรู้ 8 ข้อนี้ค่ะ ข้อ 1 รายได้ของ Tisco ส่วนใหญ่มาจากการปล่อยสินเชื่อค่ะ
รายได้ส่วนนี้คิดเป็น 70% ของรายได้ทั้งหมด อีก 30% ของรายได้ส่วนใหญ่จะเป็นธุรกิจนายหน้าขายประกัน ธุรกิจจัดการกองทุน
ซึ่งถือว่าเป็นธุรกิจที่มีความมั่นคง สิ่งที่ Tisco ทำก็คือ
ทิสโก้จะเอาเงินฝากดอกเบี้ยต่ำที่ 1% ค่ะ ไปปล่อยกู้ที่ 7% ส่วนต่างตรงนี้ก็คือกำไร
ทิสโก้เป็นบริษัทที่สร้างกำไรได้ค่อนข้างสม่ำเสมอนะคะ แม้ในปีวิกฤตปี 2020 ที่เรามีวิกฤตโควิดกำไรมีหล่นลงมาบ้าง แต่พอปี 2021 ปีถัดมากำไรก็เริ่มฟื้นตัวกลับมาค่ะ ข้อ 2 ค่ะ ในอดีตทิสโก้สามารถจ่ายปันผลได้อย่างสม่ำเสมอ แม้ว่าจะเกิดวิกฤตก็ตามนะคะทิสโก้ก็ยังสามารถจ่ายปันผลได้ค่ะ อย่างตอนปีเกิดโควิดระบาดค่ะโก้สามารถจ่ายปันผลได้ที่6บาท30 สตางค์ค่ะ ถ้าคิดที่ราคา 100 บาท เท่ากับอัตราการจ่ายปันผลที่ 6.3% ปี 2564 ทิสโก้สามารถจ่ายปันผลออกมาที่ 7.15 บาท หรืออัตราการจ่ายปันผลที่ 7.15% ค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้เราจะเห็นได้ว่าทิสโก้ก็มีความสามารถในการจ่ายปันผล แม้กระทั่งตอนที่เราเกิดวิกฤตโควิดก็ตามค่ะ ข้อ 3 ค่ะ ถ้ามองไปข้างหน้าปีหน้า นักวิเคราะห์มองการจ่ายปันผลของทิสโก้อยู่ที่ 7.5 บาทต่อหุ้น ที่ราคา 100 บาท ก็เท่ากับว่าอัตราการจ่ายปันผลอยู่ที่ 7.5% เลยทีเดียว
ปกติบริษัทค่ะเขาจะประกาศจำนวนเงินปันผลในปลายเดือนกุมภาพันธ์ แล้วเดือนเมษายนก็จะเป็นวันขึ้นเครื่องหมาย XD เราสามารถที่จะเช็คจำนวนเงินที่จ่ายปันผลนี้ได้ที่ settrade.com ค่ะ โดยเราจะสามารถเช็คได้หลังจากที่บริษัทประกาศไปแล้ว ก็คือหลังจากปลายเดือนกุมภาตารางนี้ก็จะถูกอัปเดตใน settrade.com จะบอกรายละเอียดเราว่า Tisco จะขึ้นเครื่องหมาย XD เมื่อไหร่ คำว่าวันที่ขึ้นเครื่องหมาย XD หมายความว่าวันวันนั้นถ้าเราซื้อหุ้น Tisco เราจะไม่ได้ปันผลแล้ว ถ้าอยากได้ปันผลเราต้องซื้อก่อนที่จะขึ้นเครื่องหมาย XD ในตารางนี้ก็จะบอกด้วยว่าวันที่จ่ายปันผลจะอยู่ที่วันที่เท่าไหร่ เท่าที่ดูในอดีตการจ่ายปันผลจะอยู่ในเดือนพฤษภาคม จ่ายปีละครั้ง ต้องบอกอีกนิดนึงว่าในวันที่มีการขึ้นเครื่องหมาย XD ราคาหุ้นในตลาดมักจะหล่นลงใกล้เคียงกับจำนวนเงินปันผล เช่น ถ้ามีการจ่ายปันผล 7 บาท ในวันขึ้นเครื่องหมาย XD ค่ะ ถ้าราคาก่อนวัน XD อยู่ที่ 100 พอวันที่ขึ้นเครื่องหมาย XD ปุ๊บ ราคาจะหล่นลงมาเหลือ 93 บาท มันจะเป็นแบบนี้ทุกรอบที่มีการจ่ายปันผลออกมา หลังจากจ่ายปันผลพอผลประกอบการบริษัทสามารถทำกำไรเติมเข้ามาได้เรื่อยๆ ราคาหุ้นก็จะค่อยๆฟื้นตัวกลับไป
ข้อ 4 ค่ะ ฐานะทางการเงินของ Tisco ถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งเลยนะคะ อันนี้เราสามารถดูได้จาก credit rating ค่ะ ไปดูตัว rating ที่เขาใช้วิธีการดูในหุ้นกู้นะคะ มันจะเป็นตัววัดความสามารถในการชำระหนี้ Tisco ได้ credit rating ที่ A ลบค่ะ ข้อ 5 ค่ะ การลงทุนในหุ้นมันมีความเสี่ยงในระยะสั้นที่เราอาจจะเห็นราคาหุ้นผันผวนได้ เพราะฉะนั้นการลงทุนในหุ้นปันผลอยากจะแนะนำให้ซื้อหุ้นที่มีพื้นฐานที่แข็งแกร่ง แล้วเราก็ถือยาวๆเพื่อที่จะเก็บเกี่ยวกินปันผลตรงนั้นค่ะ ข้อ 6 ปันผลที่เราได้ในแต่ละครั้งจะถูกหักภาษีณที่จ่าย 10% สำหรับเพื่อนๆที่มีรายได้ทั้งปีค่ะ รายได้ทั้งปีอันนี้คือรวมรายได้ทุกชนิด รวมถึงรายได้จากปันผลด้วย ไม่เกิน 310,000 บาทต่อปี เพื่อนๆสามารถขอคืนภาษีหักณที่จ่ายจากสรรพากรได้ทั้งหมดค่ะ ข้อ 7 ค่ะสำหรับปันผลที่เราได้มา ถ้าเราเอาปันผลนี้กลับไปซื้อหุ้นทิสโก้อีก ทำแบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆ ด้วยอัตราปันผลที่ 7% นะคะ ใน 10 ปีเงินเราจะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า ถ้าเราลงเงินวันนี้ 1 ล้านบาท ในอีก 10 ปีเงินเราจะเพิ่มเป็น 2 ล้านบาทค่ะ ข้อ 8 ค่ะ ต้องบอกว่าการซื้อหุ้นปันผลมีเงินเท่าไหร่ก็ซื้อได้นะคะ เราจะซื้อด้วยเงิน 50 บาทก็ได้ 80 100 บาทได้หมดค่ะ แต่สำหรับคนที่จะซื้อน้อยกว่า 25,000 ต่อวัน แนะนำว่าให้หาโบรกเกอร์ที่ไม่มีค่าธรรมเนียมขั้นต่ำค่ะ จะทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายในการเทรดหุ้นได้